จังหวัดภูเก็ตขอเชิญชวนประชาชนร่วมเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินร่วมการแข่งขันเรือใบ ระหว่างวันที่ 2-4 ธันวาคม 2568 ณ โรงแรมบียอนกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินร่วมการแข่งขันเรือใบ ทีมเรือใบวายุรุ่น IRC Zero ระหว่างวันที่ 2-4 ธันวาคม 2568 ณ โรงแรมบียอนกะตะ ทั้งนี้ขอเชิญชวนพสกนิกรชาวภูเก็ตและพื้นที่ใกล้เคียงร่วมเฝ้ารับเสด็จได้ที่บริเวณทางเข้าโรงแรมบียอนกะตะ จุดจอดแท็กซี่ข้างเทศบาลตำบลกะรน พร้อมทั้งร่วมแสดงความจงรักภักดี และร่วมเป็นกำลังใจในการแข่งขันเรือใบครั้งสำคัญนี้